สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวไต้หวันดื่มน้ำเย็นกินน้ำแข็งทุกวันหาหมอช็อกเป็นโรคโลหิตจางใครชอบเคี้ยวน้ำแข็งยกมือขึ้นสำนักข่าว อี ที Today รายงานหากใครชอบกินน้ำแข็งเพื่อคลายร้อนอาจเป็นอันตรายไม่รู้ตัวหลัวเจียหลินแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวชี้ให้เห็นในรายการหนึ่งว่าการกัดวัตถุแข็งเป็นสัญญาณของการบรรเทาความเครียดแต่หากวัตถุแข็งคือก้อนน้ำแข็งให้ระวังเพราะร่างกายมีความเสี่ยงขาดธาตุเหล็กโดยนายแพทย์หลัวเจียหลินเล่าถึงกรณีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเมื่อเร็วๆนี้เด็กนักเรียนมัธยมต้นชอบกินน้ำแข็งพร้อมอาหารสามมื้อต่อวันซึ่งเมื่อแม่สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกดังกล่าวจึงตกใจมากเธอรีบพาลูกสาวไปพบแพทย์แพทย์ตรวจเลือดพบว่าเด็กสาวเป็นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กปริมาณธาตุเหล็กในเลือดต่ำเกินกว่าจะวัดได้โดยระดับฮีโมโกลบินปกติควรจะอยู่ที่ระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ กรัมต่อเดซิลิตรเหลือเพียง เจ็ด กรัมต่อเดซิลิตรส่วนปริมาณธาตุเหล็กปกติคือ สิบสอง กรัมต่อเดซิลิตรสูงกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมซึ่งไม่ถึง สาม กรัมต่อจากนั้นแพทย์แนะนำให้รับประทานอาหารเสริมธาตุเหล็ก สอง เท่าเป็นเวลา สาม เดือนหลังจากรักษานิสัยของเด็กสาวก็เลิกทานน้ำแข็งนายแพทย์หลัวเจียหลินเตือนสาธารณชนว่าหากใครชอบกินน้ำแข็งเช่นกันแนะนำให้พบแพทย์เพื่อตรวจดูว่ามีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กหรือไม่เมื่อขาดธาตุเหล็กเลือดในร่างกายจะบางหัวใจเต้นเร็วในเวลานี้ร่างกายจะรู้สึกร้อนเล็กน้อยแบบไม่รู้ตัวส่งผลให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเลือกกินน้ำแข็งเพื่อบรรเทาอาการร้อนทั้งนี้นายแพทย์หลัวเรียกร้องให้ผู้ที่มีแนวโน้มที่จะขาดธาตุเหล็กหรือผู้ที่ทานอาหารเสริมธาตุเหล็กควรระมัดระวังในการดื่มกาแฟและชาให้น้อยลงเพราะจะทำให้ธาตุเหล็กสูญเสียได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามแนะนำให้บริโภควิตามินซีมากขึ้นเพื่อช่วยดูดซับธาตุเหล็กรวมถึงไม่ควรเสริมธาตุเหล็กร่วมกับยาเม็ดแคลเซียมยารักษาโรคกระเพาะและนมนายแพทย์เจิ้งเว่ยเจียแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำโรงพยาบาลหว่านฟางอธิบายว่าโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเป็นเรื่องปกติในกลุ่มโรคโลหิตจางทุกชนิดโดยมีอัตราการเกิดในผู้หญิงเป็นสองเท่าของผู้ชายสาเหตุหลักของโรคโลหิตจางเกิดจากการขาดธาตุเหล็กคือการสูญเสียเลือดและได้รับหรือดูดซึมธาตุเหล็กไม่เพียงพอโดยทั่วไปแล้วภาวะโลหิตจางเล็กน้อยมักไม่มีอาการอย่างไรก็ตามเมื่อฮีโมโกลบินค่าปกติมากกว่า สิบสอง สำหรับผู้หญิงและมากกว่า สิบสาม สำหรับผู้ชายยังคงลดลงเหลือเพียงเลขหลักเดียวอาจเกิดโรคหอบหืดเหนื่อยล้าเวียนศีรษะใจสั่นและกระสับกระส่ายแม้ว่าร่างกายจะปรับตัวเข้ากับโรคโลหิตจางในระยะยาวได้อาการก็ค่อนข้างไม่รุนแรงแต่หากเพิกเฉยการรักษาหรือปล่อยทิ้งไว้อาจส่งผลต่อการเจริญเติบโตการพัฒนาและการทำงานของหัวใจ นำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง การรักษาโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กส่วนใหญ่คือ การเสริมธาตุเหล็กที่สามารถใช้ร่วมกับวิตามินซี เพื่อส่งเสริมการดูดซึม โดยแนะนำให้บริโภคผักสีเขียวเข้ม เบอร์รี่ ส้ม เนื้อสัตว์ และอาหารอื่นๆในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อรับธาตุเหล็กจากอาหาร ซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการป้องกันและปรับปรุงภาวะโลหิตจาง ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ